สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบ่อปลาคราฟที่สระอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาเล่าปัญหาที่เจอนะครับ ในการเลี้ยงที่บ่อดินนะครับ หรือสระ ปัญหาอย่างแรกนะครับ ก็คือที่พบเจอหลักๆเลย นกครับ นกกระยาง นกกระสานะครับ นกกระสา นกเจ้า บ้านผมเรียก <coughs> มันมาแอบกินปลานะครับ แอบอยู่ตรงนี้แหละครับ มาทุกวันก็ไล่มันทุกวัน ไม่รู้ว่ามันกินไปเยอะหรือเปล่านะครับ ปกติไม่ค่อยมีนะครับ เพราะแถวบ้านผมกิน เดี๋ยวนี้เริ่มอพยพมาแล้วนะครับ เริ่มพากันมาแต่ไหนไม่รู้นะครับ ปกติไม่ค่อยมี ปีนี้นี่แหละครับ มาเห็นสองสามตัว ประมาณสี่ห้าตัว ประมาณ 10 นี่แหละครับ อยู่ตามควายนะครับ ที่เอาปลาคราฟมาปล่อยที่สระ เพราะว่าที่บ่อที่บ้านมันเล็กนะครับ ปลามันเยอะเกิน ตอนซื้อมาก็มันตัวเล็กๆครับ ก็ไม่คิดอะไร แต่มันโตขึ้นก็เอามาปล่อยที่สระนะครับ <coughs> ท่อนี้ก็คือท่อน้ำบาดาลนะครับ พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ต่อมานะครับ ตอนมีแดดก็จะไหลนะครับ เพราะน้ำเริ่มลดแล้วครับ มันเริ่มแล้ง เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับ <coughs> ปัญหาที่สองนะครับ เราไม่สามารถตรวจดูปลาได้นะครับ หมายถึงว่าไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะอยู่ในบ่อดิน ถ้าอยู่ในบ่อปูนหรือบ่อที่บ้านก็เห็นครับ สำรวจปลาง่าย เผื่อปลาเป็นอะไรต่างๆนะครับ และอาจจะมีสัตว์กินเนื้อต่างๆนะครับ งูนะครับ อาจจะมีงูหรือปลากินเนื้อนะครับ ผมก็ค่อนข้างเอาออกหมดแล้วครับ ปลากินเนื้อตอนน้ำลด แล้วก็กั้นไว้ไม่ให้ปลาอะไรมันเข้ามานะครับ ตอนหน้าฝน ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ที่กินเนื้อจริงๆก็มีแค่สวายเผือกนะครับ อยู่ในสานี่ แต่ก็ไม่ค่อยกินนะครับ มันต้องกินตัวเล็ก โอ้ย <laughs> อาหารคว่ำครับ อาหารที่ให้ก็เป็นอาหารปลาดุกธรรมดานะครับ มีปลานิลด้วยนะครับ เพราะปลานิลเอามาปล่อยก่อนนะครับ ก่อนที่ว่าจะเอาปลาคาร์ฟมาลงนะครับ ตอนนี้ผมมองหาตะเพียนทองอยู่นะครับ ยังไม่เห็นเลย หรือตายไปแล้วผมไม่รู้นะครับ เอามาจากสระปลาคาร์ฟเหมือนกันนะครับ เอาปล่อย ตอนนี้เห็นแต่ปลาคาร์ฟ เทพาก็เห็นอยู่นะครับ ครั้งคราว ก็ไม่ค่อยเห็นหรืออาจจะอยู่ตรงโน้นครับ ผมก็ให้อาหารแต่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ให้ไกล ไม่ได้ไปให้ไกลขนาดนั้น แรงนี้คงจะได้เอาขึ้น ไปไว้ในบ่อปูนนะครับ เพราะน้ำน่าจะลดลงนะครับ ตัวโตครับลองเอา ไว้ว่าจะเหลือไหมครับ ก็เหลืออยู่นะครับ ก็มีแรดด้วยนะครับปลาแรด สระก็เป็นสระ ขนาดนี้นะครับ ของหลวงนะครับ หลวงเป็นคนขุด โครงการของหลวงนะครับ รัฐบาล ปากกระเฉดนะครับ ก็เป็นที่บังแดดให้ปลาได้นะครับ ส่วนใหญ่ปลาจะรวมแต่ตรงนี้นะครับ เพราะผม มานั่งให้อาหารตรงนี้ทุกวันนะครับ ตรงนี้ก็มีแต่ต้นยูคานะครับ ว่าจะตัดออกอยู่ครับ เอาต้นอื่นมาปลูก เห็นอยู่ครับเมื่อกี้เทพาครับ ห้องปล่อยบึกสวายเผือกเทพานะครับ พวกที่ อยู่ในบ่อปลาคาร์ฟแต่ก่อนนะครับ เอาปล่อยที่นี่ แรดก็มีนะครับ ฝั่งมันอาจจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ครับเพราะมัน สระกว้างนะครับ ให้อาหารผมก็ให้แต่ตรงนี้ ไม่ได้ไปให้ อ้อมรอบสระไม่ได้ไปให้เลย ปัญหาใหญ่ๆของการเลี้ยงในบ่อดินก็คงจะเป็นสัตว์นี่แหละครับ แต่เราได้เนื้อที่กว้างนะครับ เลี้ยงปลาได้โตได้ใหญ่นะครับ ปลาก็มีพื้นที่ต่างๆนะครับ แต่บอกว่าคงเป็นบ่อที่มี ปลาดุกปลาช่อนนะครับ พวกปลาช่อนพวกอะไรเนี่ย กินนะครับ พวกนกเจ้านกกระยาง อะไรต่างๆนี่นะครับ นกกระสา กินดีนะครับ <coughs> อาหารมันไปจับอยู่ตาม ผัก กระเฉดนะครับ มันเลยมาจบจบจบ ยังไม่เห็นตะเพียนทองนะครับ เห็นแต่สวายเผือกนะ เห็นไหมครับ สวายเผือก แต่ตะเพียนทองยังไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าเฝ้าเง็กเซียนแล้วหรือไม่ อาจน็อกน้ำก็ได้ครับ เพราะช่วงนี้หนาวครับ กลัวมันน็อกน้ำตายครับ อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ ผมก็ไม่ค่อยสังเกตนะครับ แต่ปลาคราฟก็เหลือเยอะนะครับ สวายเผือกครับ ผมไว้ที่สระเผื่อมันโตขึ้นนะครับ พอเอาไว้ที่ปลาคราฟ บ่อปลาคราฟก็เท่านั้นครับ ใหญ่เท่าแขนเท่านั้นครับ ไม่โตกว่านั้นอีกแล้ว นี่ปลาคราฟนะครับ ตอนหน้าร้อนนี่แหละครับ หน้าแล้ง น้ำที่สระหมดแน่นอนครับ เอาไปไม่รู้ว่าจะมีที่พอไหม น่าจะพอนะครับ อาหารหล่นนะครับ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ